วันนี้มาตอบเพื่อนนะคะ มีเพื่อนถามมาว่า Boost reel คืออะไร มันขึ้นมาใต้คลิปเราแต่เช้าเลย ส่วนตัวก็ได้นะ boost reel พอคลิกเข้าไปดูค่ะ มันก็จะบอกว่า อยากให้คนดูเท่าไหร่ จ่ายเงินเท่านี้ แล้วก็คือเหมือนการโฆษณาอยากให้คนเห็นคลิปเราค่ะ ก็เสียเงินค่าโฆษณานะคะ คือการประชาสัมพันธ์คลิปของเราให้คนรู้เยอะๆ แต่ถ้าคุณไม่ได้ขายสินค้าอะไร ก็ไม่ต้องไปกดอะไรมันค่ะ หรือคุณเพื่อนอยากกดดูก็ได้คำว่า boost มันคืออะไร มันก็จะบอกว่าจ่ายค่าโฆษณาเท่านี้จำนวนคนที่จะเห็นเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ขายสินค้า แค่ทำคลิปเพื่อหารายได้ ก็ไม่ต้องกดจิ้มอะไรมันขึ้นก็ เปิดผ่านไปก็แค่นั้นค่ะ ก็คือไม่ต้องกดคลิกลิงก์เข้าไป <laughs> วันนี้ก็คือมาพูดแค่นี้ค่ะคำว่า boost reel มันคืออะไร มันคือการโปรโมทคลิปตัวเองค่ะ ค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย มาทักทายกันทุกวันนะคะ